มีอินเทอร์เน็ตไหมครับ ก็เปิดเข้าไปสิ homeschool มั่ง ไม่เรียนหนังสือบ้างอะไรก็เปิดเข้าไป อ้าว ก็ปรากฏว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็มีพวกอัจฉริยะหรือว่าคนที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยประสบความสำเร็จตั้งเยอะแยะ ไล่กันมาเลยนะครับ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันไปเจอบ้านเรียนตุ๊บ เฮ้ย เขามีบ้านเรียนด้วย โลโก้เป็นรูปบ้านนะครับ มีต้นไม้ สองข้าง ดูอบอุ่นเดียว ก็เข้าไป เข้าไปหาข้อมูล ปรากฏว่าข้อมูลที่ได้เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบระเบียบกฎหมาย เรื่องการที่เราสามารถที่จะเข้าไปทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ต้องมานั่งสารวนว่าเราจะกลัวว่าเดี๋ยวใครๆก็จะบอกว่าลูกเราไม่เรียนหนังสือ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เอ่อ เหมือนกับอยู่นอกกฎเกณฑ์ของสังคม จะเป็นเขาเรียกว่าเด็กนอกคอก ใหม่ๆนี่จะเจอบ่อยว่าเขานั้นไม่ได้เรียนหนังสือ สี่ขวบ ห้าขวบ หกขวบเขาแล้ว นี่ก็จะเจ็ดขวบอีกแล้ว ผมเลี้ยงเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่สี่ขวบ ห้าขวบ หกขวบ มาเจ็ดขวบ ใกล้ๆจะเจ็ดขวบ มาเจอบ้านเรียนจบ พอรู้สึกว่ามั่นใจ แล้วจากที่เขาเป็นเด็กที่เครียดตลอดเวลา ทุกวันนี้จะเล่นตลอดเวลาร่าเริงมาก แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาชอบคืออะไรเขาจะบอกได้ เมื่อเช้าเนี่ยเขาจะเขียนตารางเป็นช่องๆ ว่าถ้าเขาจะวาดรูปเนี่ย เขาอยากจะวาดรูปในลักษณะไหน เขาบอกอย่างนี้นะป๊าป๊า เปิดเป็นวิดีโอนะ เป็นการ์ตูนที่เขาชอบ แล้วเดี๋ยวเขาจะหยุดภาพในส่วนที่เขาต้องการ เขาก็จะเขียนจาก จากทีวีตรงนั้นแหละ ใน ใน ในคอมพิวเตอร์ลงมาในภาพ แล้วเดี๋ยวสีเดี๋ยวเขาแต่งเอง ส่วนถ้าเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดู แล้วเขาจะมี YouTube เป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่า เป็นเหมือนกับเป็นครู เขาเรียกว่าเป็นครูเกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะ เขาจะบอกให้ผม save ไว้ วันนี้ save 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 แล้วเขาก็จะเปิดดูประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อวัน ทุกวันเขาจะดูเอง ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าวัยผมวัยเด็กเนี่ย กับลูกเนี่ย มันแตกต่างราวฟ้ากับเหว ความทรงจำของผมในวัยเด็กเนี่ยมันไม่มี เพราะเราอยู่ในระบบใช่ไหมครับ อยู่ในระบบที่มีการแข่งขัน พ่อแม่จะชี้นำในส่วนที่เขาอยากให้เราเป็น ผมจะมีความรู้สึกในวัยเด็กเนี่ยน้อยมาก ในขณะที่ลูกของผมเนี่ยเขาจะรู้สึกและเขาจะพูด เขาจะเข้าใจในสิ่งในในในชีวิตชีวิตในชีวิตของเขาเนี่ยหลายๆอย่าง อ่างั้นจบจบแค่นี้แล้วกันนะครับ